สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีพี่ต้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องภูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราได้นำรถส่งมอบให้กับพี่นกแล้วก็พี่ต้อย ครอบครัวนี้ที่น่ารักของเรานะคะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลย เพราะว่าปกติแล้วเนาะเราจะมีแต่คุณผู้ชายซื้อรถให้คุณผู้หญิงนะคะ แต่วันนี้ต้องบอกว่ามอบมงให้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่นกของเรานะคะ จัดของขวัญชิ้นใหญ่คันนี้เลยนะคะ ให้กับคุณสามีก็คือพี่ต้อยนั่นเองนะคะ เป็นของขวัญสำหรับปีนี้เลยวาเลนไทน์เอ่ยวันเกิดเอ่ยใดๆเอ่ยเอาไปเลยค่ะหนึ่งชิ้นใหญ่
ชิ้นเดียว
ๆ ชิ้นเดียวครบเลยนะคะ ซึ่งพี่ต้อยไม่ทราบนะเรื่องนี้พี่ต้อยไม่ทราบเลยนะคะ ตอนแรกพี่ต้อยเข้าใจว่าคันนี้พี่นกซื้อให้ตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วพี่นกพูดมาเลยค่ะว่าคันนี้ซื้อให้พี่ต้อยคนเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณภรรยาคนสวยเซอร์ไพรส์ด้วยอ่านี่อยากจะถามความรู้สึกนิดนึงกับความเซอร์ไพรส์ครั้งนี้รู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกตื่นเต้นเนาะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ อยาก อยาก อยากทำให้เขาอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเขาทำให้เรามาตลอด
ค่ะอ้าวเป็นไง ความประทับใจนะคะ คำเดียวสั้นๆ ประโยคเดียวสั้นๆ นะ เขาทำให้เราเยอะแล้ว เราอยากทำให้เขาบ้างนะคะ และนี่คือความประทับใจสั้นๆ เลย ทีนี้ขอสัมภาษณ์พี่ต้อยบ้างอ่ะขอสัมภาษณ์พี่ต้อยบ้าง พี่ต้อยรู้สึกยังไง ขอเสียงดัง ๆ ให้น้องหน่อย ดีใจไหมวันนี้
ดีใจครับเซอร์ไพรส์อ่าฮะเซอร์ไพรส์น่าดูเ
อ่า
ตลอด
พราะว่าก็ทีแรกก็เขาบอกว่าเอ่มคันนี้เป็นของเขาอ่า
ค่ะ จะซื้อเอง
ใช่จะซื้อจะซื้อเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะแต่
อ่าแต่พอพอเรารู้ก็อืม
งงไหม
ตื่น ใช่ครับงงงง
งง อยากบอกว่าดึงเวลาสุดฤทธิ์เลยค่ะพี่ <laughs> ดึงเวลาสุดฤทธิ์เลยนะคะ เพื่อวินาทีเซอร์ไพรส์วันนี้นะคะ ยังไงก็ยินดีกับพี่ทั้งสองท่านมากๆ ทีนี้ขออีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการบริการของเซลล์บ้างนะคะทอฟฟี่นะคะ แล้วก็น้องเมย์ดูแลพี่เป็นยังไงบ้าง ติชมได้หมดเลยนะคะ มีอะไรที่ผิดพลาดแจ้งได้เลยเป็นยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าดีสุดๆค่ะ
ค่ะ
เราจากระยะเวลาที่คุยกับน้องฟี่มา
ฟรีค่ะ
พี่เจอน้องฟี่แค่วันหรือสองวันเองเนาะ แล้วเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ไม่รู้จักมาก่อน แล้วไม่มีใครแนะนำด้วยเนาะ
ค่ะเจอที่ไหนคะพี่
เจอที่ TikTok ค่ะ
เจอที่ TikTok นะคะฝาก
เจอที่ TikTok <laughs> นะคะก็อย่างที่บอกว่าทางน้องฟี่น้องเมย์น่ารักมาก
เอฟซี ติดตาม TikTok ของเราด้วยนะคะอ่า
ทุกอย่าง
ค่ะ
support ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเรียกว่าทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ด้วย
โอเค
นะคะก็ฝากทุกคนมาหาแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกนิดนึง พี่นกจองยังไงเอ่ย ช่วยย้ำให้กับแฟนคลับแฟนเพจของเราหน่อยนะคะว่าพี่นกจองแบบไหนปลอดภัยไหม แล้วก็เป็นยังไงบ้างขั้นตอนการทำงานอัปเดตดีไหมค่ะ แนะนำได้นะคะ เผื่อเผื่อแบบพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยากได้มิตซูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจากเพจของเราว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มต้นจากการจองก่อนเลยจองมาแบบไหนคะพี่
ก็จองออนไลน์เลยนะคะ คือคือ
ค่ะ
คือคุยกับน้องฟี่เนี่ยออนไลน์ตลอดเลย เพิ่งวันนี้เพิ่งจะมาเจอ
ค่ะ เจอเพิ่งมาเจอตัวจริงค่ะ
ตัวจริงจริงๆทั้งสองคนเลยนะคะ ก็เอ่อถามว่ากลัวไหมตั้งแต่แรกไม่ได้มีความกลัวเลย แม้กระทั่งเอ่อการโอนจองออนไลน์นู่นนี่นั่นก็
ค่ะ
โอนเลย ตัดสินใจปั๊บโอนเลยวันนั้น แล้วน้องก็ได้ยอดเพิ่มวันนั้นเลย
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เป็นการอัปเดตงานเบื้องต้นเรื่อยๆใช่ไหมคะในการแต่งรถเนาะ
ค่ะใช่ ไม่ใช่แค่อัปเดตเบื้องต้น ตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันมา แทบจะเหมือนพี่กับน้องเลยค่ะ
ค่ะ
มันมันถึงบอกว่ายังคุยกับพี่ต้อยเลยว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะน้องจะแบบว่าเราเราจะแบบสนิทกันได้ขนาดนี้
ค่ะพี่
แม้กระทั่งวันรถที่มาลง น้องก็อัปเดตตลอด วันที่ติดสเกิร์ตหรือแต่งรถทั้งหมดน้องอัปเดตให้ตลอดเลย
เออประทับใจเนาะอ๋อโอเค
ใช่ มากๆมากๆบอกเลยมากๆ
ก็ นี่คือความประทับใจอีกหนึ่งเสียงนะคะการันตีจากลูกค้าจริงของเราเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ